เพราะว่าตอนนี้นั้นเราจะไปกันที่กองละครปฏิวัติรัตดาค่ะ ข่าวมาว่ามีแฟนคลับของปลัดสรันนั้น ตามไปกรี๊ดกันถึงกลางงานวัดค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างต้องไปชมค่ะ เป็นการจำลองฉากงานวัดโบราณที่พี่คิงสมจริงเซตขึ้นมาสำหรับให้พระนางเจมส์จิรายุและเบลล่ามาเดินเที่ยวค่ะ
ดูไม่แตกต่างจากชีวิตจริงของหนุ่มเจมส์จิรายุสักเท่าไหร่สำหรับฉากนี้ในละครปฏิวรัตดาที่ปลัดสรานพารินรพีมาเดินเที่ยวงานวัด
แต่ให้เดินเที่ยวธรรมดาก็ดูจะง่ายไปค่ะงานนี้ก็เลยจัดให้ไม่แตกต่างจากชีวิตจริงของหนุ่มเจมส์จิรายุเท่าไหร่
แล้วก็มีแฟนคลับตามมากรี๊ดคุณปลัดที่มีฝีมือเก่งกาจในการปราบโจร
เพราะให้มีแฟนคลับของปลัดสรันมาตามกรี๊ดที่คุณปลัดนั้นมีฝีมือในการปราบโจรภายใต้บรรยากาศจำลองที่พิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษม
งานนี้พี่คิงจำลองบรรยากาศที่พิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษมให้เป็นงานวัดแบบโบราณ
ให้มีทั้งลิเกป่าศิลปะพื้นบ้านทางภาคใต้ที่หาชมยากมาจัดแสดงค่ะ
ยกลิเกป่าศิลปะพื้นบ้าน
พร้อมด้วยยังมีการละเล่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยิงปืนเอ่ยหรือว่าจะเป็นปาเป้าค่ะ สาวน้อยตกน้ำนี่ก็มีด้วยนะคะแหมต้องบอกเลยค่ะว่าเหล่าบรรดานักแสดงเนี่ยสนุกสนานเขาสนุกสนานจริงๆนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มเจมส์กับเบลล่าค่ะ เลยชวนกันมาประลองความแม่นสักหน่อยค่ะ
เขามีแฟนคลับเขามีแฟนคลับค่ะ
มีคนมารุม มีแฟนคลับ มีแฟนคลับคุณประหลัดที่บอกว่า <laughs> ประหลัดมาทำงานที่อำเภอแล้วพอดีว่ามีชาวบ้านมาเห็นแล้วหล่อก็เลยมากรีดตอนที่ทำงานมัน
ถึงขั้นเหมารถจากอีกอำเภอหนึ่งเพื่อมา ใช
เมื่อ่กี้ต่อครับเมื่อกี้ต่อเนื่องกัน
หล่ออะ
มาถึงแล้วก็มีการขอภรรยาบอกว่า
ขอกอดทีนึง
ขอกอดสามีทีนึงอีกอยากจะให้ภรรยาปกป้องมากภรรยาก็แบบว่า
ไม่ช่วย เขาจะมีฉายาของเขาว่าแบบมีเมียสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกล้งทำเป็นแบบงอนเขาโดนกอดไปซีไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็มีตั้งหลายเมียอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ไม่น่าใช่
คู่นี้เคมีเขาได้จริงๆนะคะเนี่ยดูสมจริงแล้วก็เหมือนเป็นคู่รักกันจริงๆ